สวัสดีครับ เรามาพบกันใน Call of Duty Modern Warfare mission ที่ 5 แล้วนะครับ <laughs> วันนี้ทำจบไป 3 part
Looks like Makarov just played his next hand.
แล้ว
If he puts himself back on the
เฮ้ย 3 mission แล้ว
So where do we start hunting?
โอเค เรามาต่อกันเลยดีกว่า กับ mission ที่
Makarov's been using local paramilitaries to move shipments into Sierra Leone.
5 แล้ว โอเคนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา
From there, they go towards Morocco and into Spain.
6:18 นาที
He's moving north.
โอ เคครับ
Right towards Her Majesty's doorstep.
ต้องทำให้เสร็จ ก่อน
What's the cargo?
6:30นะครับ
I don't know, but
โอเคครับด่วนๆเลยครับ โอเค โอเค โอเคครับ วันนี้เรามาทำภารกิจกับใครมั่งนะครับ กับโอ้ทรงโมฮอคอย่างนี้มีคนเดียวครับคุณโซฟและ
Nikolai, we're just outside the village.
หมวกอย่างนี้ก็คือกัปตันไพรส์
กัปตันไผ กัปตันไผ
The factory isn't far from here.
กัปตันไพรเป็นไงวะ
Makarov's cargo should be there.
ไผพงศธร
Keep it silent. Let's move.
ไปไป
Maintain a low profile.
นั่น mountain แปลว่า
Militia's all over this area.
mountain แปลว่าอะไรนะ แปลว่าภูเขา
So, try not to die this time.
โอ้ตกภาษาอังกฤษแล้ว
You worry about yourself, man.
โอเคครับงาน mission นี้นะครับ ต้องทำกันเป็นระบบนะครับ ตามพวกนี้อย่างเดียวนะครับ อย่าไปยิงมั่วซั่ว เดี๋ยวจะตายหาเอา หยุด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 นะนั่นนะนั่นนะคุณโซฟเขาโหดนะครับ เขาแทงไข่ได้ เฮ้ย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 โอ้จับต่อยไข่ โอ้โห จูกอะจูกอะจูกอะ move ขยับเขาบอกให้ขยับแล้ว เคลื่อนที่ไป เอาเอา
ไม่ได้เราไม่ได้
โอเคครับ ทางนี้ต้องใจเย็นนะครับ กด C นะครับ อย่าไปกด J เดี๋ยวมันจะซวยกันทั้ง ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เฮ้ย มันเห็นเราแล้ว
ยัง
เห็นแล้ว เห็นแล้ว มันเห็นมึงอะเมื่อกี้ สวยแล้ว โอเค โอเค หมดแล้ว หมดแล้ว แมนอย่าลืมยิงเสือดาว อย่ายิงเสือดาว เฮ้ย ยิง โอ้โห หมูป่า หมูโจ๊ก ติดเลดติดเลดโจ๊กโดนหมู ใจเย็น ใจเย็นครับ ใจเย็นครับมิชนี่ใจเย็น ใจเย็น ต้องใจเย็นเย็น ใจเบา ดับอะ ดับ โอ้ เอเค เฮ้ย M4 M14 เหรอ เมื่อกี้ ไอ้ปืนนี้ M14 เนี่ย สไนเนี่ย M14 M14 โอเคโอเคมันกำลังจะเข้าไปแล้ว ยิงทีทะลุ3ตัวยังได้ เฮ้ยไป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 ปืนพกเกมนี้ยิงทะลุ3เอ้ย2ตัว กราฟิกเป็นอะไรที่ โอเค พอสวย โอเค พอสวยอยู่ โอเค หยุดหยุดหยุดตรงนี้แหละ หยุดหยุดชีวิต หยุดกับคนนี้ แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหน ใจเย็น ใจเย็น หยุด หยุดความรัก ทั้งหัวใจ หยุด หยุดที่เธอคนเดียว move move โห แม่งโคตรควาย โอ้โห เร็ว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  control control โอเค
User joined your channel.
มาอีกแล้วใครครับเนี่ย
แมน คนครับ
คุณบอสนะครับ เมื่อกี้คุณน็อตมา mission ที่เท่าไหร่นะ คุณน็อตมา mission ที่4 คุณบอสมา mission ที่5 สุดยอดเลยครับ
โอ้ mission กากเกียน
นะ
User left your channel.
ด่าแล้วหนี ด่าแล้วหนี
เขาเรียกด่าแล้วหนีเว้ยเขาเรียกด่าแล้วหนี
User joined your channel.
โอ้
User left your channel.
ยังเข้ามาตอบนะ ติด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 ใจเย็นใจเย็นสองสองสอง โอ้ยืนดูด โอ้โหหัวเกียร์งี้น่าเจาะ โซบโซบเจาะหัว เจาะหัวโซบโซบหัวเกียร์กว่า มูฮอก เรายิงไปเลย เฮ้ยอย่าเพิ่งเราเพิ่งเราขับไปก่อน เล็งเล็งคนละตัวเลยโป๊ะโป๊ะแหละโป๊ะโป๊ะอ่ะคือกล้าเปล่า กล้าเปล่าเอาดิเดี๋ยวมันแย่ง นั่นแหละ มันดึงมันดึงมันดึงเราไม่ดึง
ไม่ค่อยร้อนเลย
เดี๋ยวเราจะหล่อเกิน โชว์ดิโชว์ดิอย่าเพิ่งให้กัปตันพายไปโชว์ก่อน มันเป็นช้างเท้าหน้า เนี่ยดูผ่านช่อง เฮ้ยเหี้ยมันเหมือนแม่งเห็นว่ะ นี่แม่งโง่อ่ะ มันคัดเลือกทหารมันยังไงวะ คนป่า เคยดูคลิปคนป่าเต้นบีบอยอะ อเมซอน ไป ขึ้นไปขึ้นไปใจเย็นใจเย็นย่อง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 เอาเลยครับเบาๆครับ กดอีครับ แทงแม่งเลยโหเห็นแล้วเจ็บคอแทนว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่งนั่งนั่งก่อนนั่งก่อน ไปไปเล็งเล็งเล็งดีๆนะเว้ย นั่นน่ะเจ้าห้องนั่นแหละ ใจเย็นนี่ใจเย็นเล็งเล็งเล็งไว้ ยิงยิงอ่ะยิงยิงทำได้ป่ะโอ้โห
โอ้นัดเดียวนะฮะคือกูลั่นไปสองนัดเอง
นี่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 ทางนี้ทางนี้ทางนี้เดี๋ยวมันเห็นศพก่อน โห เฮ้ยเฮ้ยต่อไปก็น่าจะรู้ครับอยู่ข้างบนครับ ใจเย็นครับซ้อน3โอ้โห เฮ้ยยิงให้โดนเลยครับ
ชิบหายแล้วครับโอ้
ชิบหายแล้ว
ชิบหายแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยนั่งอยู่นั่งอยู่ไม่ต้องเดินนั่งอยู่เหมือนเดิม
สวยแล้วฮะชิบหายแล้วยิงพลาด
ระวังเสือดาวนะอยู่ข้างล่างนะ โอ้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 นั่งเลยครับนั่งเลยครับ เฮ้ยคุณโซฟ
ยิงพวกตัวเองนะชิบหายเลย
มีไหมครับ ยิงไม่โดนครับ เฮียเฮียอะไรครับแล้วตัวเฮียนะครับมันคืออะไร ไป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 เอ้ยเนี่ยบอกเคลียร์เว้ย อะไรเนี่ย เอาหายป่ะ ไปเลยไป ไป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 
ไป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 
โอ้ย ระวังระวังด้วยไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบกัน โอ้โหแม่นเลย5 ทีนะเว้ย5 ทีนะเว้ย
มา
นี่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 ทำ part ที่2ก็ได้ โอ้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 
มันอะไรวะ บอก
ทำได้นะครับ ต้องถามคุณ YouTube นะครับ เมื่อไหร่มันจะส่งข้อความให้ผมโอเคส่งรหัสโค้ด ใส่รหัสโค้ดตอน15ระเบิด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  โอ้โหโหโห นี่เจ๋งว่ะ มีข้างกล่องเอามีดไปเจียนมันโชว์ดิ กด E อ่ะใช้มีด ไปข้างหลังข้างหลังไปไป ตามโซไปกับตันไพ่อยู่ข้างหลัง
อะไรเนี่ย
ไอ้ติ้งไอ้ติ้งไอ้ติ้งไอ้ทิ้งแล้วไปไปมันลงไปแล้ว คิดว่านี่มันลงไวยิงไก่แมนยิงไก่ ยิงไก่ยิงไก่
ตายตายตาย เปิด
ชาวบ้านอุตส่าห์เลี้ยงไว้ รอก่อนรอก่อนรอก่อนเอ้ย โอ้ยยิงคนขับยัง คนขับตายเอ้ยไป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  go to the road go to a car เฮ้ยกด F ดิครับ <laughs> จะลงจากรถทำไมวะ
ไปแล้ว
ยิงรถก่อนยิงรถก่อน ยิงรถก่อนยิงรถก่อนรถคนขับเอ้ยไม่ใช่ มือยิงปืน ใส่เต็มที่นะครับเอาให้เยอะที่สุดนะครับ Contact front เอ้ยฝั่งนี้ยังไม่มาครับอยู่ข้างบนนู่นอ่ะนู่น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  นู่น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 เลยนู่นเลยนู่นน่ะนู่นเลยอ่ะนู่นนู่นนู่น หายชิบหายแล้ววะ ข้างหน้าก็มี นี่ข้างบนข้างบนข้างบน ข้างบนข้างบน ยิงข้างบนยัง ข้างบนยังเหลืออยู่ข้างบนข้างบนยังเหลือเอาโดนแล้ว โอ้โห Get up ลุกขึ้นเร็ว พวกเราลืมอะไรไป ไปไม่ทัน เร็วเร็วเร็วต้มไปโอ้โห วิ่งแซงโซบ วิ่งแซงโซบไปเลย วิ่งแซงโซบไปเลยโอ้โหเขาตันไป โอ้ เนี่ยเปลี่ยนทีมที่กับตันไทย โอ้โห ตันไทยแม่งเจ๋งว่ะ อย่าลืมนะ เฮ้ยโอ้โหตกอ่ะ เฮ้ยสปาร์ต้า เกือบตายแล้วเกือบเอ้ยยังไม่ตายยังไม่ตาย โอ้รีบเปลี่ยนกระสุนยัง มันต้องรีบเปลี่ยนโอ้เต็มเลยเต็มเบอร์ข้างบนข้างบนข้างบน AK มันลั่นครับ รีบไปนะครับ โอ้ my god เอ้ยยังไม่ตายว่ะ ใจเย็นอย่าเพิ่ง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  อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เราคัดไป part ที่หนึ่งก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใจเย็นครับเราขอคัด part ที่หนึ่งไว้เพียงตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะติดตามตอนต่อไป part ที่2นะครับ โอเคครับ